วัสดีครับคุณผู้ชมเทปก่อนผมคุยกับสตาร์ดังสีขาว White Dragon วันนี้ถึงคิวน้ำเงิน Blue Dragon กับชดเด็ดบอลชองสาม,ม,าม,มคุณต้องประกาศต่อหน้าทีวีเลยว่าจังหวะนั้นเนี่ยคุณย่ำผมแล้วคุณพุ่งล้ม ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วหนูไม่ได้ทำอย่างนั้นดนข้อเท้าผมแต่คุณลงไปกิ้งอย่างนั้นผมนี่โดนประชาชนหาว่าไปแกล้งกตีี่แย่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคในการเล่นฟุตบอลของแต่ละคนอิ <c oughs> อนสกีพุ่งล้มบ่อยไหมล่ะจริงจุดโทษตอนนั้นคิดอะไรอยู่ในใจเขาบอกต้องเลือกซ้ายเลือกขวาคุณยิงไปตรงกลางเลยครับผมการยิงจุดโทษมันก็เหมือนการป่ายิงจุดปะค่ะออกเหมือนกันก็คือเสมอกันแต่เังเอน กนไกลแต่ว่าเราออกคอนครับก็เลยชนะเขาวันนี้เหนื่อยจากการกลิ้งไหมครับก็เหนื่อยพนสมควรจุกตองกิ้งนะฮ <c oughs> ะักกันขอบคุณนะก็ตินะ <c oughs> และนี่คือน้องใหม่สุดอึดของช่องเราครับอยากจะบอกคนอะไรครึ่งแรกเตะบอลร้องเพลงพักครึ่งมันจะอึดอะไรปานนั้นครับกับการละบอลครั้งแรกในนามของช่องสามพี่ป๋อครับ <c oughs> มันต้องเต็มที่ไงต้องบอกตรงตอนที่เล่นเสร็จเนี่ยแล้วทีมงานเอาเสื้อมาใส่เนี่ยหัวใจจะวายนะมันหายใจไม่ทันแต่ต้องบอกว่าทีมงานเขาก็ดูแลอย่างดีแล้วบอกว่าเราตั้งใจมากว่าคอนเสิร์ตเนี้ยคอนเสิร์ตระหว่างพักครึ่งเนี่ยน้องๆเขาก็จัดเต็มมาหมดเลยเท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวลงอีกครับนี่เห็นไหมถ้าตามแล้วเห็นไหมโอเคเจอกันขอบคุณมากขนาดไหนให้รู้บ้างนอกจากทีมที่จะมีดาราแล้วก็ยังมีนักร้องดังอีกด้วยปกติสตาร์ดังเขาอยากจะติดทองหน้าพระต้องยิงประตูคุณเป็นคนที่มีเสียงกรี๊ดดังมากๆแต่ไหน ไปเล่นเป็นแบ็คขวาครับตุ้ยครับปีนี้อายุมากขึ้นครับผมเราต้องเซฟร่างกายครับเพราะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างครับเออคือเล่นกีฬามันก็เซฟร่างกายอยู่แล้วนะฮะเออมันมันมันไม่ค่อยเซฟต้นขาเลยครับลงมาขาเริ่มแข็งแข็งฮะวันนี้อยากฝากอะไรกับแฟนๆที่มากันเชียร์กันโอ้โหเยอะแยะดีใจครับที่ได้มาร่วมงานในปีนี้นะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆกับ12ปีช่อง3ครับขอบคุณมากครับตุ้ยครับยินดีครับจบอย่างงดงาม เต็มเปี่ยมด้วยมิตรภาพแล้วปีหน้าพบกันใหม่ในมหากรรมฉลอง43ปีช่อง3ครับเพราะรักจึงจัดให้